ไปเลยพี่มันลงเรื่อยๆมันลงเรื่อยๆไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเหลือใครอีก หลังหมอมีไหม
มีอยู่ครับ3 คัน
โอเคครับ ไปเลยพี่ไปเลย มันลงเรื่อยๆครับ ไปเลยพี่เหลือพี่สุดท้ายใช่ป่ะ
มีข้างหลังผม
เหลือแก๊ปใช่ป่ะไปเลย มันลงเรื่อยๆล่ะ พี่ผมขอขวาเอ้ยขอซ้ายขอซ้าย ไปเลยไปเลยกำลังถ่าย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  ถ่ายรูปถ่ายรูป เอาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ไปเลยถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ไปเลย ครับ วีล็อปเปอร์ไทยครับทั้งคู่ครับ ไปเลยไปเลยถ่ายอยู่ ไปเลยพี่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ สปินเลยครับสปินเลย <laughs> เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด ไม่มีขึ้นนั่นน่ะ อ๋อหมดแรงแล้วครับ โอเค
เอาภาพเฉยๆครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเกียร์เกียร์เกียร์ โอ้โห มันไหม